สวัสดีครับ เรามาเรียนความต่อเนื่องของฟังก์ชันกันนะครับ ความต่อเนื่องของฟังก์ชัน 1. ความต่อเนื่องณจุดใดๆของฟังก์ชัน กราฟที่ 1 f(x) ไม่นิยามที่ x เท่ากับ a กราฟที่ 2 f(x) หาลิมิตไม่ได้ กราฟที่ 3 ลิมิต f(x) ไม่เท่ากับ fa กราฟที่ 4 ลิมิต f(x) เท่ากับ fa บทนิยามความต่อเนื่องของฟังก์ชัน ให้ f มีโดเมนไปหา range ก็เมื่อโดเมนไม่เป็นสับเซตของ range และ a เป็นสับเซตของโดเมน จะกล่าวว่า f มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a ถ้า f มีคุณสมบัติ 3 ข้อดังต่อไปนี้ 1. fa หาค่าได้ 2. ลิมิต f(x) หาค่าได้ 3. ลิมิต f(x) เท่ากับ fa ถ้า f ขาดคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งใน 3 ข้อนี้ จะเรียก f ว่าไม่มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a
ตัวอย่างที่ 1 กำหนดให้ f(x) เท่ากับ 3x บวก 2 เมื่อ x ไม่เท่ากับ 1 และ f(x) เท่ากับ 5 เมื่อ x เท่ากับ 1 จงพิจารณาว่าฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 1 หรือไม่ วิธีทำ พิจารณาที่ x เท่ากับ 1 จะเห็นว่า ข้อ 1 f 1 เท่ากับ 5 ข้อ 2 ลิมิต f(x) เท่ากับลิมิต 3x บวก 2 โดยที่ x เข้าใกล้ 1 จะได้ค่าเท่ากับ 5 ข้อ 3 ลิมิต f(x) เท่ากับลิมิต 1 เท่ากับ 5 ดังนั้น ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 1 ตัวอย่างที่ 2 กำหนดให้ f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบ4ส่วน x ลบ2 เมื่อ x ไม่เท่ากับ 2 f(x) เท่ากับ 5 เมื่อ x เท่ากับ 2 พิจารณาว่าฟังก์ชันต่อไปนี้ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 2 หรือไม่ วิธีทำ พิจารณาที่ x เท่ากับ 2 จะเห็นว่าข้อ 1 f 2 เท่ากับ 3 ข้อ 2 ลิมิต f(x) เท่ากับลิมิต x กำลังสองลบ4ส่วน x ลบ2 เมื่อ x เข้าใกล้ 2 จากนั้นจะได้ค่าลิมิตเท่ากับ 4 ข้อ 3 ลิมิต f(x) ไม่เท่ากับ f 2 ดังนั้น f เป็นฟังก์ชันที่ไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 2 ทฤษฎีเกี่ยวข้องกับความต่อเนื่องของฟังก์ชัน ทฤษฎีบทที่ 1 ถ้าฟังก์ชัน f และ g ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a แล้ว f บวก g มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a f ลบ g มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a f คูณ g มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a และ f ส่วน g มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a โดย ga ไม่เท่ากับ 0 ทฤษฎีบทที่ 2 ฟังก์ชันพหุนามมีความต่อเนื่องทุกๆจำนวนจริง ทฤษฎีบทที่ 3 ฟังก์ชันตรรกยะมีความต่อเนื่องทุกๆจำนวนจริงในโดเมนของฟังก์ชัน ตัวอย่างที่ 3 จงพิจารณาว่า f(x) เท่ากับ x กำลัง3บวก1ส่วน x กำลัง2ลบ9ว่าต่อเนื่องที่ใดบ้าง วิธีทำ เพราะว่า f(x) เป็นฟังก์ชันตรรกยะ จากทฤษฎีบทที่ 3 พิจารณาจากโดเมนของฟังก์ชัน หาโดเมนของฟังก์ชันก่อนคือ x กำลัง2ลบ9ไม่เท่ากับ0จะได้วงเล็บ x ลบ3คูณกับ x บวก3ไม่เท่ากับ0ดังนั้น x ไม่เท่ากับลบ3และ3ซึ่งจะเป็นโดเมนของฟังก์ชันคือจำนวนจริงลบเซตของลบ3และ3เพราะฉะนั้น ที่จุดใดๆยกเว้นลบ3และ3จะทำให้ฟังก์ชันนี้ต่อเนื่อง ตัวอย่างที่ 4 จงพิจารณาว่า f(x) เท่ากับ x กำลัง2ลบ9ส่วน x กำลัง2ลบ 5x บวก6ว่าต่อเนื่องที่ x เท่ากับ0หรือไม่ วิธีทำ เพราะว่า f(x) เป็นฟังก์ชันตรรกยะ จากทฤษฎีบทที่ 3 จึงพิจารณาโดเมนของฟังก์ชัน ให้หาโดเมนของฟังก์ชันคือ x กำลัง2ลบ 5x บวก6ไม่เท่ากับ0จะได้วงเล็บ x ลบ3คูณกับ x ลบ2ไม่เท่ากับ0ดังนั้นจะได้ x ไม่เท่ากับ2และ3ซึ่ง x เท่ากับ0อยู่ในโดเมนที่กำหนด ดังนั้น f นี้จะต่อเนื่องที่ x เท่ากับ0